ำแหน่งอยู่ไม่นาน
แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป
Cathy Doll CC Cream นะครับผมตำนานของจริงอยู่ตรงนี้แล้วตำนาน 10 ปีของเขาเนี่ย
ครับ
เขามียอดขายมากกว่า 100 ล้านชิ้นแล้วนะครับ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะหยุดอัปเกรดหยุดพัฒนาตัวเองได้ยังไง
ยังไงฮะ
นี่เลยครับเขามีตัวอัปเกรดมาแล้ว หลอดสวยเป๊ะน่าใช้มากๆเลยครับ ตัวซองก็อัปเกรดครับผม นี่ตอนแรกเนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นแบบฉีกแต่เนี้ยเป็นแบบหมุนเปิดสะดวกพกพาง่ายครับ
บอกเลยนะครับว่าสวยโครมเกินต้านจริงๆนะฮะเนี่ย
แต่จริงๆก็ไม่ใช่แค่สวยโคมเกินต้านนะครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าเขาเพิ่มสารโคมาไบต์สารบำรุงผิวกระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซีและกรดโคจิกเข้าไปด้วยนะครับ บอกเลยว่ายิ่งใช้หน้ายิ่งใส
อัพผิวใสนะครับ ปรับสีผิวปกปิดกันแดดนะครับ รวมจบในที่เดียวเลยฮะ
แถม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 
แถมอะไรอีกครับเนี่ย
แถมมีเลยถึง4เฉดสีเลยครับ
บอกเลยนะครับว่าของดีอย่างนี้ต้องลองฮะ ไม่เหมือนมีน้ำๆเลยอะ
ก็เพราะว่าเขามีน้ำแร่ไง
น้ำแร่นะ
ใช่
ในเนี้ยนะ
ใช่ อ่ะ ทาไปก่อน เดี๋ยวผมทาให้คุณกลับ แล้วคุณจะได้รู้ feeling หันหน้าไปสิ
อุ้ยfresh fresh ดี fresh ดี เย็นนะเย็น
เป็นไง เนียนเป๊ะ
ไม่ว่าจะสีผิวไหนนะครับ บอกเลยว่าความโป๊ะเป็นศูนย์แต่ความเป๊ะเป็น10แน่นอนนะครับ ไปซื้อมาใช้นะครับ แล้วน่าจะได้เด้งแบบเราสองคนแน่นอนเลยครับ
มีขายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและ 7-Eleven ครับ
แต่ก่อนจากกันไปนะครับ ขอป้ายยาอีกนิดหนึ่งนะฮะ นี่เลยครับ Cathy Doll Speed White CC Powder Pack นะครับ SPF 40 PA บวกบวกบวกนะครับ แป้ง CC Speed White นะครับ เหงื่อยิ่งออกหน้ายิ่งใส
ใช้แล้วผิวใส หน้าไม่ drop ระหว่างวัน คุมมันกันแดดกันน้ำ และนี่เลยครับ แพ็กเกจใหม่สวยงามวิ้งวิ้งเลย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ บ๊ายบาย
ครับ